สวัสดีจ้ะทุกคน สวัสดีเช้าวันเสาร์ เมื่อเช้าตื่นมาโกยหิมะให้มีทางเดินลงไป แต่ตอนนี้ มันตกลงมาอีกไม่กี่วินาทีมันก็ เต็มแล้ว ตกมา เบิ้งเดี๋ยวบ่เห็นฮอดขั้นบันไดพี่น้อง ไม่เห็นขั้นบันไดเดินลงแล้วเนี่ย เอ๊ะมิด มิด มิดตีนเลย มิดตีนเลย ขนาดกวาดแล้วเด้นี่ กวาดทางยางแล้ว โอ้ ตาย หิมะอย่างเต็มอย่างแน่นเลย พี่น้อง พูดนะ ขนาดกวาดไปแล้วได้มันตก มันหลังจากกวาดเสร็จแล้วมันมาตกอีก โอ้ ท่วมตีน มิดตีนเลยจ้ะ ขาวทั้งเมือง หิมะก็ตกก็ดูสวยงามเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็เมื่อยกับมันเนี่ยพี่น้อง เหนื่อยทำงานกับมันเหนื่อยกับความหนาวเย็น เบิ่งนะพี่น้องเลยจ้ะ คราวภาค เสียงคนทำงาน กับหิมะ เสียงรถไถหน่อยของแต่ละบ้านโกยหิมะสูบหิมะ ตอนนี้ก็กำลังเดินลงบ้านจ้ะ แต่ณบัดนาว หิมะสูงเกินตะตุ่ม ร่องที่กวาดไว้แทบจะไม่เห็นร่อง เดี๋ยวพ่อบ้านก็ออกมากวาดอีกรอบนึง วันนี้กวาดไปแล้วรอบนึง โกยหิมะไปแล้วรอบนึงตอนเช้า ตอนนี้ยังโกยตอนประมาณเจ็ดโมงครึ่งแปดโมง ตอนนี้เก้าโมงครึ่ง หิมะก็เต็มร่องที่โกยไว้อีกแล้ว ทางลงบ้านสาวสีชมพูจ้ะพี่น้องจ้ะ โน่นพี่น้องเห็นบ่ เขาเจ้า ทำงาน กับหิมะ ออกจากหน้าบ้าน รถไถน้อย อุ้ย เขาเกตมาไว้ตรง จากถนนมาไว้ตรงหน้าบ้านตรงนี้ <laughs> ต้องปีนขึ้นเลยพี่น้อง เบิ่งทางขึ้นบ้านสาวสีชมพูจ้ะ ที่เดินลงมาเมื่อกี้เนี่ย อันนี้ตรงถนนเขาก็มาเกตไว้ให้หน่อย ใครอยากจะมาเล่นหิมะ มาเล่นหิมะกันนะคะ ใช่ <laughs> ก็จะเอาพาหมามาเดิน โอ้ ดูทางเข้าบ้านหลังนี้ <laughs> เขาเจ้ายังมาตื่นเบิง เต็มอัดเปี้ย เส้นทางเดินไปทำงานจ้ะ คุณลุงโกยหิมะ ไอ้ไอ้ โอ้ย คนบ้านนี้เขาก็ไม่ชอบกันนะพี่น้องจ๋า เขาก็มักกันดอกเพราะว่ามันเมื่อยกับการ โกยหิมะยามหิมะตกนะจ๊ะเนาะ โกยเสร็จมันก็ตกสาวชมพู่เคยเจอชนิดที่ว่า โกยมือนึงมากสุดสี่รอบ เมื่อก่อนนี้สาวสีชมพูก็จะช่วยพ่อบ้านโกยหิมะตลอดแต่ว่าปีนี้ไม่ช่วยเลยให้แกโกยคนเดียวเพราะว่า ไม่ไหวค่ะไม่ไหว แค่ทำงานก็ เมื่อยปวดหลังปวดเอวแล้ว ช่วงนี้ก็งานยุ่งงานโรงแรมวันละ สิบสาม สิบสี่ สิบห้าห้อง เหนื่อย ทุกคนก็ออกมาโกยสโนว์ออกเพื่อที่จะเอารถออกได้ เพื่อที่จะเดิน รถคันนี้จะออกได้ยังไง <laughs> เช้านี้ไปถ้าออกไป ทำงานนี่ต้องเผื่อเวลามากเลยถึงจะโกยออกจากถนนออกได้ พี่น้อง รถเกตมาเกตอัดไว้ท้ายรถข้าเจ้า สูง หิมะเวลาตกเสร็จใหม่ๆมันขาวขาวสวยงามมาก มีคนโกยตรงเดินไว้ให้แล้วนิดนึง ตึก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  ข้าเจ้าโกยหิมะออกเพื่อที่จะเอารถออก โกยหิมะจากท้องรถ กองท่วมบ้านท่วมเมืองเราหิมะ นี่เมื่อวานนี้ขนาดเขามาเอา เขาต้อง คือมันไม่มีที่จะกองจนเขาต้องมา เอารถ เอารถแก้รถสิบล้อรถดำคนออกไปทิ้งหมองอื่นนะพี่น้องหิมะเมื่อวานเนี่ย งั้นมันล้นถนนน่ะ รถวิ่งไม่ได้คนเดินไม่ได้ นึกถึงตัวเองสมัยเป็นเด็กเนาะเวลาเห็นในข่าวในทีวีอยากอยากเห็นหิมะอยากเจอหิมะอยากเห็นหิมะอยากเล่นหิมะคงสนุกสนานมาก เป็นไง ไม่คิดไม่ฝันว่าวันหนึ่งเราจะได้มาอยู่เมืองหิมะมาใช้ชีวิตอยู่เมืองหิมะ แถมมันมาอยู่ประเทศที่หนาว หิมะเยอะอีกต่างหากโอ้ย ประเทศแทบที่จะไม่มีฤดูร้อน เป็นคนขี้หนาวแต่ได้มาอยู่เมืองหนาวพี่น้องจ๋า อยู่เมืองไทยนี่โอ้โห แอร์ก็ยังไม่ชอบเลย เวลาอยู่แอร์นี่โอ้โหก็หนาวจนว่า เส้นทางเดินไปทำงานของสาวสีชมพูค่ะ โชคดีหน่อยบ้านอยู่ในเมืองก็เดินไปทำงานได้สบายๆไม่ต้องขับรถ ไม่ต้องลำบาก ไม่ต้องลำบากขับรถไม่ต้อง หรือไม่ต้องขึ้นรถเมล์ ไม่ต้องเผื่อเวลารอรถเมล์ รถเมล์ที่นี่ยิ่ง ต้องตามเวลาเป๊ะๆต้องกะเวลาออกมาให้ทันมันสมัยก่อนนั่งรถเมล์ออกไปโรงเรียนเนี่ยว้าย พลาดไม่ได้ต้องเผื่อเวลา กองเป็นภูเขาแล้วหิมะ ถนนคนถนนขึ้นไปเดินไม่ได้ทั้งสองฝั่ง ข้ามมาจากฝั่งนั้นว่าจะมาเดินฝั่งนี้ก็เดินไม่ได้ ก็เลยมาเดินตรงถนนรถวิ่งเลยพี่น้องจ๋ามันเดินไม่ได้มันสูง มันสูงท่วมเลยนี่ ตรงทาง ตรงทางเท้าดู หิมะเต็ม เดินไม่ได้ต้องมาเดินตรง ถนนรถวิ่ง มาเดินตรงถนนรถวิ่งเอาเด้อจ้ะ คนอื่นก็เดินเหมือนกันล่ะ ก็มันเดินไม่ได้เดี๋ยวฟ้าวย่างก่อนพี่น้องย่านรถต่ำ สภาพ นะจ๊ะ เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ พี่น้องดู เป็น หิมะเต็มเลย วันนี้วันเสาร์ก็เลยเงียบเหงา คนผู้คนไม่เยอะ เป็นวันหยุดเนาะพี่น้อง แต่ข่อยก็ต้องออกมาทำงานจ้ะ จริงๆวันนี้ก็ได้หยุดนั่นแหละ แต่ทีนี้ ลูกค้าโรงแรมเยอะเมื่อวานหัวหน้าก็เลยถามว่ามาทำงานได้ไหมก็เลยเออ มาทำงานก็ได้ตอนแรกตั้งใจจะไปเล่นหิมะ นัดเพื่อนไปแล้วจะไปเล่นสกี ก็เลยเออมาทำงานดีกว่า นี่คุณยายไปหิมะ จะถึงที่ทำงานละ เดี๋ยวจะออกไปเดินถนนรถวิ่งอีกแล้วแหละพี่น้อง มันเดินไม่ได้ตรงนี้ ย่างน้ำถนน เพราะว่า ตรงถนนนี้ ทาง เทศบาลก็จะมี รถมา เกตหิมะให้ตลอดนะจ๊ะ กลางคืน ถ้ามันตกตลอดทั้งคืนเขาก็จะมา มาเกตให้ตลอดเพราะว่าสำหรับรถมันถึงจะวิ่งได้ นี่ถึงที่ทำงานแล้ว ตึกแดงๆนี้ค่ะ ตึกแดงๆด้านหน้านี้แล้วก็ จะมีตึกสีขาวด้านหลังอีกทำงานอยู่ตรงนี้จ้า ไปทำงานแล้วเด้อพี่น้อง เดี๋ยวตอนเย็นจะพา เก็บบรรยากาศตอนกลับบ้านอีก เลิกงานวันนี้กลับบ้านด้วยความทุลักทุเลต้องเดินถนนรถวิ่งตั้งแต่เช้าแล้วก็เย็น เพราะว่าทางเดินตัว ทางคนเดินเดินไม่ได้ ต้องเดินตรงนี้ โอ้ทั้ง พายุหิมะล้มหิมะกำลังลงกันนะ ต้องเดินไปถนน วันนี้เดินกลับบ้าน ด้วยความลำบากเหมือนตอนเช้านั่นแหละ เพราะว่า ทางคนเดินเดินไม่ได้วันนี้ ต้องมาเดิน ถนนรถวิ่ง นี่กำลังพา พายุหิมะกลับ กำลังมาหนูกำลังขาวมา มองไม่เห็นอะไรแล้วกำลังขาวมาถึงที่นี่ พัด ลม โอ้ ฟังเสียงลม จ้ะ มันมา ลม เอ๊ะสูงคักสูงแน่ กองพะแนง อย่าลายตาด้วย โอ้ย พายุหิมะพายุหิมะกำลัง อีกแล้ว ภาพข้างนอกมองบ่เห็นอีหยังเลยจ้ะหิมะหิมะลงคัก หิมะลงทั้งลมพายุนะจ๊ะ มองไม่เห็นอะไรเลยจ้า นี่หลังจากมาถึงบ้านเลิกงานเมื่อกี้เนี่ย หลังจากมาถึงบ้านสักยี่สิบนาที มันก็สภาพเป็นแบบนี้ค่ะ ขาวม้ามืดตึ๊ด พายุหิมะลง พูดนะ โอ้ยฟังเสียงลมพี่น้องจ้า ดีนะเนี่ยให้เราเดินถึงบ้านก่อนที่มันจะกระหน่ำขนาดนี้ขนาดแค่เดินมาเมื่อกี้นี้ก็ยังสุดยอดแล้ว พายุหิมะลงนี่หิมะตกสองอาทิตย์ต่อเนื่องแล้วพี่น้องดู อุ้ย มึงลม